กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel นะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าด้วยนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ ฟังคำเตือนนิดนึงนะคะ พี่น้องจ๋า คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงนะคะ พี่น้องจ๋า วันนี้นะคะ แอดมินจะมาสรุปในแนวทางฮานอยชุดหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ แอดมินก็ให้ไปที่เด่นหกนะคะ วิ่งสี่วิ่งห้าวิ่งสองนะคะ พี่น้องจ๋า เรามาสรุปพร้อมกันเลยจ้า เอ่อนอยพิเศษนะคะ ตัวเลขที่เข้านะคะก็คือ เก้าสิบ นะคะ แอดมินก็ไม่มีนะคะ หลุดไปนะคะ เจ็ดหนึ่ง ก็หลุดไปนะคะ เจ็ดหนึ่ง นอยปกติก็หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋า หนึ่งสอง ก็หลุดไปนะคะ มาตัววิ่งสองนะคะ ส่วน สามสี่ นะคะ สามสี่ ก็หลุดไปนะคะ หกเจ็ด นะคะ เข้านะคะ เข้าตรงๆนะคะ หกเจ็ด นะคะ สรุปก็เข้ามาหนึ่งคู่นะคะ พี่น้องจ๋าชุดหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ แอดมินก็รอลุ้นนะคะ ลุ้นมากเลยนะคะ พี่น้องจ๋าไม่ใช่ไม่ลุ้นนะคะ ลุ้นทุกรอบที่แนวทางตัวเลขมานะคะ เอ้า กระดาษแอดมินไอตัวที่รองไปไหนแล้ว เอาแผ่นใหม่ก็ได้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปรับชมวันนี้กันเลยจ้า วันนี้วันที่ ยี่สิบหกนะ แอดมินก็หลงหลงลืมลืมไปแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า ยี่สิบหก เดือนห้า ปีหกสิบสี่ นะคะ แนวทางฮานอย แนวทางฮานอย ชุด หนึ่ง เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวจริงๆนะคะแอดมินก็ใช้ปากกาที่เขียน ไว้บอร์ดนะคะพี่น้องจ๋าเพราะว่าแอดมินก็ไม่กล้าออกไปซื้อของนะคะเพราะว่าคนเป็นโควิดเยอะพี่น้องจ๋า ต้องดูแล รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าแอดมินก็ไม่กล้าออกไปไหนนะคะพี่น้อง วันนี้นะคะแอดมินก็ให้เด่นไปที่ เด่นไปที่หนึ่งนะคะ หนึ่งนะคะ วิ่ง วิ่งห้าวิ่งสี่วิ่งเก้านะคะ เรามารูดหนึ่งกันนะคะจะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะจะมีหนึ่งเก้า หนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะ แอดมินจะทวนอีกรอบหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า มีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะจะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า อย่าลืมไปกลับนะคะ เอา ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจ ทำคลิปมามาฝากทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีค่ะ